เวลาไปขอคืนมันไม่คืนก็ไปนั่งด่าทอต่อว่ากันอีกสร้างเหตุปัจจัยของการเบียดเบียนเดือดร้อนกันไม่จบไม่สิ้นดังนั้นไม่อยากให้ยืมเพราะถ้าให้ยืมแล้วมันไม่คืนเราจะเกิดความลำบากตัดเจยไม่บาปไม่ผิดอะไรเลยเป็นการสร้างกุศลด้วยซ้ำไปสร้างกุศลแก่ใครสร้างกุศลแก่ตัวเองเพราะอะไรจะได้ไม่ต้องมานั่งทุกข์ร้อนทีหลังเวลามันไม่คืน นี่แหละเป็นการสร้างกุศลให้กับตัวเองได้ดีที่สุดไม่มีอะไรดีไปกว่านี้เลยดังนั้นวิธีการถ้าให้ยืมไม่ได้ปฏิเสธเลยว่าไม่ให้ยืม ตั้งแต่อาจารย์ปฏิบัติธรรมมานะเชื่อไหมอาจารย์ไม่เคยให้ใครยืมเงินอีกเลยถ้าอาจารย์มีให้พออาจารย์ให้เลยไม่ต้องมาขอยืมให้คือให้ แต่ถ้ามาขอยืมไม่ให้ อาจารย์พูดเลยว่าถ้าขอยืมไม่ให้แต่ถ้าอาจารย์อยากให้อาจารย์จะให้เองให้เท่าไหร่ให้แค่นั้น แล้วมันจะไม่ขอคืนไม่ต้องเอามาคืนให้ไปเลยแต่ถ้าให้ไม่ได้และให้ยืมไม่ได้เราวางเฉยเลยปฏิเสธไปเลยว่าเราให้ไม่ได้เราจำเป็นต้องใช้แต่อย่าไปโกหกว่าไม่มีเพราะเรามีแต่เรามีไม่พอให้คนอื่นยืมเรามีแค่ตัวเราเองใช้ใช้ในยามฉุกเฉินเอ่ยใช้ในอะไรเอ่ยเราต้องสำรองจ่ายไว้ดังนั้นไม่ต้องไปโกหกว่าไม่มีบอกไปตรงๆว่าเราจำเป็นต้องใช้หลายเรื่องให้ยืมไม่ได้ แค่นั้นเลยไม่ต้องมายืมเราอีกหรอกเราไม่สะดวกให้ยืมไม่ว่าจะในเวลาไหนก็ให้ยืมไม่ได้ถ้ามันจะตัดขาดจากเราปล่อยให้มันตัดขาดไปเลยนั่นเป็นการคัดกรองคนที่เข้ามาหาเรา เราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะก็ได้แต่ช่วยกรุณามีเพื่อนให้ดีเราไม่จำเป็นต้องมีคนแวดล้อมรอบข้างเยอะก็ได้แต่ช่วยกรุณามีแวดล้อมรอบข้างที่ดีอะไรไม่ดีตัดออกซะเฉือนออกซะเพราะอะไรมันจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับตัวเรา ดังนั้นวางเฉยไปเลยไม่ต้องไปคิดเยอะปล่อยให้เขาเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเราทำได้ตัวหนึ่งคือปรารถนาดีกับเขาถ้าเรากรุณาไม่ได้ให้มุทิตากับเขาเลยคืออะไรให้กำลังใจเขาขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลาอันเลวร้ายนี้ไปได้นะอวยพรให้แต่เราช่วยไม่ได้จริงๆแต่ขอให้เธอผ่านไปได้นะถ้าเราช่วยได้เราอยากจะช่วยแหละแต่ขอให้เจอคนที่สามารถช่วยเหลือเธอได้ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้เราจะเจริญเมตตาเผื่อนะขอให้ได้โดยเร็ววัน เจริญเมตตาเผื่อเขาได้อวยพรเขาได้ให้กำลังใจเขาได้อย่างเงี้ยแต่ไม่จำเป็นต้องให้เงินก็ได้นี่ก็เรียกว่าการสร้างบุญกุศลแล้วเออ มีคำถามไหมน้อง
ขอขมาอาจารย์ด้วยนะคะ ก็มันอยู่ในใจมานาน เพราะว่าชอบพระอาจารย์มาก อยู่ในใจ อยากถามว่าพระอาจารย์มาอยู่ตรงจุดนี้ได้ยังไง ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อาจารย์พอไม่ต้องพระอาจารย์นะยังไม่ได้บวช
อาจารย์ค่ะอาจารย์
เออ
ขอถ แค่นี้นะคะ
เออ
ขออภัยนะคะถ้าถามไม่
ไม่เป็นไรเลย
ขอบคุณ
อาจารย์เริ่มสอนธรรมะเนี่ยในฐานะคนตื่นธรรมเนี่ย สองปีกว่า แต่ก่อนหน้านั้นอาจารย์ปฏิบัติมาก่อนแล้วหลายปีปฏิบัติมาก่อนแล้วหลายปีแต่ปัจจุบันเนี่ยนับจากวันที่สอนธรรมะในนามกลุ่มคนตื่นธรรมจริงๆเนี่ยสอนมาสองปีกว่า สองปีกว่าเนี่ยอาจารย์ดังมาเนี่ยหกเดือน ที่มีชื่อเสียงนะหกเดือนเต็ม นับจากวันที่อาจารย์ได้ออกรายการโหนกระแส อาจารย์ได้ออกรายการโหนกระแสมาแล้วห้าครั้ง แล้วก็รายการทั่วประเทศเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยที่ออกมาแทบจะทุกช่องทุกรายการแล้วไปออกมา ที่รายการดังๆที่จะสามารถไปออกได้ไปออกกันหมดแล้ว แล้วก็ดังมาตลอดระยะเวลาหกเดือน แล้วก็ออกสอนบรรยายธรรม มากมายมหาศาลหลายร้อยที่ที่อาจารย์เดินทางไปบรรยายมาเยอะมาก วันหนึ่งบางทีเนี่ยสามงานสี่งานก็เคยมี นอนวันหนึ่งแค่ประมาณสองชั่วโมงก็มีเพื่อที่จะตื่นเช้าแล้วก็ไปบรรยายออกจากบ้านตีสามตีสี่กลับมาบ้านอีกทีหนึ่งห้าทุ่มเที่ยงคืนก็มี อย่างเงี้ยออกบรรยายแบบเนี้ยทุกวันไปประจำไปประจำมีช่วงเนี้ยเบาหน่อยเพราะอาจารย์ให้เขารับงานให้มันบางลงนิดหนึ่งเพราะว่ามันเดินทางเยอะไปไม่ไหวมันมีช่วงหนึ่งเนี่ยลากกันบางตายมากเลยถึงขั้นแบบว่าล้มป่วยกันเลยอ่ะอออยแอดกันเลยอาจารย์ก็ล้มป่วยเสียงก็หายจมูกก็ฟึดฟัดมันหลายอย่างสะสมไปหมดตอนหลังมาก็เลยรับให้มันบางลงแล้วอาจารย์จะยุติการรับงานอีกครั้งหนึ่งคือเดือนกรกฎาคม อาจารย์จะรับงานบรรยายธรรมเดือนสุดท้ายคือมิถุนาหลังจากนั้นอาจารย์จะกลับสู่จุดเดิมแล้วคือกลับไปนั่งไลฟ์สดที่บ้านสมัยเริ่มต้นไลฟ์สดใหม่ๆแล้วจะมีเวลา fix ชัดเจน ทุกวันนี้อาจารย์จะไลฟ์สดตอนไหนก็ไลฟ์เวลานั้นเวลาว่างก็ไลฟ์เพราะว่า เราไม่รู้ไงว่าเราจะว่างตอนไหน คนก็ไม่มีโอกาสในการติดตามดังนั้นเวลาอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันนี้จะมีคนดูอาจารย์ประมาณหมื่นกว่าคน โดยประมาณโดยมากจะประมาณหมื่นกว่าคนแต่เมื่อก่อนอาจารย์ไลฟ์สดอยู่กับบ้านอยู่กับบ้านช่วงดังเนี่ยและยังไม่ได้ออกบรรยายข้างนอกนะ มีคนดูอาจารย์เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณสี่หมื่นกว่าคนทุกวัน แต่ตอนนี้มันตกเพราะอะไรมันไม่มีเวลาประจำถ้าอาจารย์กลับไปมีเวลาประจำเหมือนเดิมอาจารย์จะสอนธรรมะคนได้วันละ สี่หมื่นกว่าคนต่อวัน อย่างเงี้ยหรือมากกว่านั้นมากกว่านั้นมันเข้ามันออกนะไอ้สี่หมื่นกว่าคนนี่คือตาคนนั่งฟังอยู่ตลอดเวลานะถ้าเข้าออกเนี่ยเป็นล้านคนนะนับคนทั้งหมดเลยเนี่ยนับการเข้าการออกสถิติการเข้านั่นน่ะหลักล้านคนแต่ที่ดูแบบนั่งเฝ้ากันเลยเนี่ยสี่หมื่นกว่าคนปัจจุบันจะเหลือประมาณหมื่นกว่า หมื่นกว่าไม่ใช่ว่าคนมันเลิกดูแต่มันไม่รู้ว่าเราไลฟ์สดเวลาไหนเพราะเราไม่มีเวลาชัดเจน แต่คนยังติดตามเราเหมือนเดิมไม่ได้มี follow ติดตามลดน้อยลงเพิ่มขึ้นทุกวันด้วยซ้ำไป เนี่ยก็ที่มาที่ไปที่เราทำมาทำมาตลอดแล้วก็จะทำต่อไปจนกว่าจะถึงวันที่จะไปบวชเมื่อบวชแล้วจึงยุติบทบาทของการทำงานนี้อ่าแล้วก็วิเวกหลีกเร้นหายไปจนกว่าจะถึงวาระเวลาผ่านไปห้าปีแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าจะมีโอกาสในการออกกระบอกสอนอีกนี้แบบแบบนี้อีกไหมตามเหตุตามปัจจัยไป เนาะ ใช่ น่าจะประมาณนี้เนาะมีอีกไหม มีอีกหนึ่งคำถามป่ะ อ่าถามอีกคนหนึ่งคนสโนนโนน
หนูหนูจะดับทุกข์ในใจได้ยังไงอะ
ไม่ได้ยิน
มีความทุกข์ในใจอ่ะ
จ้า
มันดิ้นรนอะ
อะไรนะ จะดับทุกข์ในใจยังไงอ่าแล้วก็ มันไม่สบายใจ ฮะ เป็นในใจ ไม่สบายใจ เราจะดับความไม่สบายใจในใจได้ยังไง ความไม่สบายใจมันเกิดจากเราไปสร้างเหตุของความไม่สบายใจเกิดขึ้น สมมุติเราไม่สบายใจเรื่องหนี้สิน แสดงว่าต้นเหตุคืออะไรหนี้สินถูกต้องป่ะหนี้สินเป็นเหตุให้เราไม่สบายใจ ถ้าไม่มีหนี้สินความไม่สบายใจเกิดขึ้นได้ไหมไม่ได้เพราะมันไม่เป็นหนี้มันจึงไม่เกิดความทุกข์เกิดขึ้นในโลกถูกต้องไหม วิธีการดับความทุกข์ในใจคือดับยังไงเอาสติมาตั้งอยู่กับกายในปัจจุบันรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะตรงหน้ามีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม รู้อยู่กับปัจจุบันขณะ เราทุกข์ได้เพราะเราคิด ถ้าเราไม่คิดเราย่อมไม่ทุกข์ ดังนั้นวิธีการดับทุกข์ที่ดีที่สุดคือดับความคิด การจะดับความคิดให้ดับยังไงให้เอาสติตั้งอยู่กับลมหายใจ หรือคิดพุทโธอย่างเดียวเลยก็ได้ไม่ให้คิดอย่างอื่นเลยพุทโธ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 เราทุกข์เพราะความคิดแต่เราดับความคิดของความทุกข์นี้ไม่ได้เราทำได้แค่ไปคิดอย่างอื่นแทนความทุกข์ตัวนี้ หาอารมณ์อื่นไปชดเชยด้วยการเปลี่ยนเรื่องคิดใหม่ จากเดิมคิดเรื่องความทุกข์แบบนั้นทุกข์แบบนี้เปลี่ยนใหม่ไปคิดอยู่กับความสุขแทนเช่นพิจารณาใคร่ครวญธรรมะเริ่มต้นจากการฟังธรรมะเริ่มต้นจากการนำธรรมะไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน เริ่มต้นจากการฝึกฝนอบรมตัวเองในการมีสติสัมปชัญญะตั้งอยู่กับกาย มีสติรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ อย่างนี้จะสามารถทำให้เราเนี่ยดับความทุกข์ในปัจจุบันลงได้ เพราะวิธีการเราต้องฝึกบ่อยๆซ้ำๆเป็นไปได้ลองเปิด YouTube ฟังอาจารย์ดูก็ได้นะ ฟังอาจารย์ทุกๆวันฟังอาจารย์ทุกๆวันความทุกข์มันจะค่อยเบาไปเราค่อยๆ ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆว่าคนอื่นเขาตั้งคำถามยังไงแล้วอาจารย์ตอบวิธีการเคลียร์ความเห็นผิดยังไงเคลียร์ความทุกข์ใจไม่สบายใจออกจากใจยังไงเราต้องฝึกทุกวันและฟังซ้ำๆเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยเราจะวางได้เองว่าเออว่ะไอ้ปัญหาเหล่านี้มันไม่สบายใจมันเกิดจากเราคิดแค่เราหยุดคิดได้ความไม่สบายใจก็ดับไปแต่ถ้าเรากลับมาคิดอีกความไม่สบายใจก็เกิดขึ้นแสดงว่าความไม่สบายใจมันก็ดับได้แสดงว่าความสบายใจก็เกิดได้ดังนั้นเราต้องเอาความสบายใจไปดับความไม่สบายใจเอากุศลไปแทนอกุศลเอาความรู้สึกดีไปแทนความรู้สึกไม่ดีแค่เอาไปชดเชยกันอ่ะเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ความสุขจะเกิดขึ้นได้ในใจ ประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกแบบนี้ซ้ำๆคิดอะไรไม่ออกคิดพุทโธอย่างเดียวเลยเวลาความทุกข์มันเกิดคิดพุทโธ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 เวลามันคิดมาอีกแล้วพุทโธพุทโธอย่าให้หลุดจากพุทโธ กิจพุทโธไว้ในใจเลยจดจ่อกับพุทโธในใจเลยไม่ให้หลุดจากความคิดไม่คิดอย่างอื่นคิดแค่คำว่าพุทโธคำเดียวไม่ให้มันคิดไปในทางความทุกข์ ฝึกแบบนี้ซ้ำๆทุกวันจนเกิดความเคยชินเดี๋ยววันหนึ่งไอ้ความไม่สบายกายไม่สบายใจเหล่านี้มันจะค่อยๆดับไปเองระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเยอะๆระลึกนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ระลึกนึกถึงพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นเนื้อนาแก่เรา เนี่ยให้สามารถที่จะปฏิบัติแบบนี้แล้วเราจะมีความสุขได้ในปัจจุบันแบบนี้เนาะ อาจได้เวลาแล้วเนาะอาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนนะที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขไว้ให้ได้นานที่สุดใครมีความทุกข์อยู่ในปัจจุบันขอให้ความทุกข์นั้นมลายหายสิ้นไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตของตนเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนจะ
ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะครับ